ค่ะ คลิปนี้ก็จะมาสอนการล้างน้ำขณะสระนะคะ วิธีล้างยังไง ยกข้างหลังยังไง โอเคค่ะ เริ่มเลยค่ะ ปลายนิ้วค่ะ ชี้กลางนางก้อยลูบหมุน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  ถึงใบหูแล้วลูกค้าต้องนอนตรงนะคะ ลูดปลายหู ดูใหม่นะคะ หมุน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  ลูดปลายหูเสร็จแล้วก็ ดัน แล้วก็เอามือลูบ ลูบ เขย่าน้ำค่ะ เขย่าน้ำค่ะ สระผมสะอาดผ้ายางต้องสะอาดด้วย กลับอีกข้างหนึ่งดูนะคะ ชี้กลางนางก้อยไล่น้ำลงไปเลยค่ะ ไล่น้ำลงไปเลยค่ะ เขย่าด้วย ชี้กลางนางก้อย ปุ๊บลูดไป ดันเล็กน้อย ล้างข้างหลัง ถูใบหูหลังหูด้วยนะคะ เสร็จแล้ววิธีล้างน้ำข้างหลังนะคะ จับค่ะ กำ นิ้วนี้ไว้รับน้ำหนักที่ ศีรษะ สองโป้งกลาง บีบ ฝักบัว สองนิ้วนางก้อย จับปลายผมไว้ จับแบบนี้นะคะ จับแบบนี้นะคะ มือนี้ยกค่ะ มือนี้เตรียมรับ ปุ๊บ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ล้างหลัง โอเคไหมคะ ทีนี้เราจะมานวด นวดขณะใช้ครีมนวดนะคะ กดสามครั้งเหมือนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม วอร์ม วอร์มแล้วก็ใส่ครึ่งความยาวของเส้นผม เส้นผมมีความยาวแค่ไหนใส่ครึ่งเดียว ไม่ใช่ใส่ชิดหนังศีรษะนะคะ ใส่แล้วก็วอร์ม เน้นเน้นเน้นปลายผม ที่เหลือเจือจางถึงไปใส่บริเวณใกล้ๆหนังศีรษะได้ อันนี้ความเข้มข้นเราก็จะนวดอยู่ที่ปลายผม ที่เหลือแล้วนะคะ เราก็ไปนวดได้ค่ะ คลึงก่อนนะคะ คลึงให้ทั่วก่อน แล้วก็เริ่มนวดในท่าที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สอง สองยังไงเอ่ย สองแบบนี้ ใช่ไหม สามแบบนี้ สามแบบนี้ สามครั้ง สี่แบบนี้ สามครั้ง ห้าแบบนี้ ลูบนะคะ ลูบไป ลูบไป สังเกตไหมคะว่าหน้าลูกค้ายังสวยอยู่เลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเราไม่ได้ล้างไปถึงขอบผมขอบคิ้วของลูกค้า เราสามารถย้ำๆได้หลายๆรอบ อ่า ท่าหกค่ะ สามารถย้ำย้ำท่าไหนก็ได้ได้เยอะๆแล้วก็มาดึง ดึงเพื่อกระตุ้นเซลล์ที่ เส้นผมที่หนังศีรษะ รวบแบบนี้นะคะดึง สามครั้งก็ได้ รวบหมดเลย แล้วก็กลับมาหนึ่งใหม่ หนึ่งสองสามกดขมับหนึ่งสองสามกดขมับ สอง สาม ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า สี่ ห้า กลับมาท่าสองได้ หก รวบขึ้น เจ็ด ปุ๊บ ครบ ผ่อนมาเลย ดึง ดึงเพื่อคลาย คลายความตึงเครียดดึงกระตุ้น เส้นผมดึงกระตุ้นรากผม ดึงกลางก่อน คว่ำมือ ดึงขวาดึงซ้าย คว่ำมือดึงขวา รวบดึง จบ ล้างนะคะ